สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ สวัสดี FC ทีมงาน_ขอบตาดำ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับน้องอุ๋งอิ๋งและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มาอัปเกรดครับอัปเกรดครับแสนแรกนะครับแสนแรก แล้วก็พ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง กะในส่วนของ พุ่นละครับ3โมงครับ15นาฬิกาครับจะติดมาแรงอันดับไหนนะครับติดแน่ครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะอยู่อันดับไหนแค่นั้นแหละครับเพราะว่าถ้าเป็นข่าวอื่นเนี่ยมันก็เป็นข่าวที่กระจายอยู่นะครับผมไปเช็ควิวมาในส่วนของคลิปอื่นข่าวอื่นหรือว่ากระแสอื่นๆแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะติดนะครับรุ่นอันดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าก็ขอให้หนึ่งมาแรงนะครับขอให้หนึ่งมาแรงแล้วกันนะครับผมเนาะขอให้ติดครับขอให้ติดพี่น้องตอนนี้แสนวิวแรกนะครับแตก นะครับ อยู่ที่ประมาณ50นาทีนะครับ50นาทีแรกก็แสนแล้วนะครับซึ่งหลังบ้านนะครับหลังบ้านผมว่าน่าจะแตะ200,000แล้วนะครับ เพราะว่าวิวหน้าบ้านเนี่ยมันขึ้นตามไม่ทันนะครับผมไปเบิ้งครับแค่ท่อนแรกน้ำตาไหลแหละครับผมพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอบ่ว่าจะเป็นเพลงเสียงซอนี่สะกิดใจมากครับ สะกดใจครับเสียงซอกับเนื้อหาของเพลงนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ้งกันครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่อยากจะกวน พี่น้องวิวมากมายนะครับอย่าลืมครับเข้าไปช่วยเชียร์ช่วยดันครับ น้ำตาอิหล่าน้อยครับ ฝากกดติดตาม Subscribe นำเด้อครับผมเด้อสวัสดีครับ